องค์กรแห่งความสุขเป็นองค์กรที่มีผลประกอบการสูงกว่าธุรกิจชนิดเดียวกัน 6 เท่า อุปนิสัยของผู้นำคืออะไรครับ ผู้นำที่ดีก็คือผู้ที่สร้างสรรค์องค์กร ทุกท่านมีหน้าที่ครับในการดีไซน์ในการออกแบบนะครีเอทีฟให้กับองค์กรของเรานะครับ วัฒนธรรมทั้งในเชิงกายภาพ physical และในเชิงจิตภาพนะฮะ mental ด้วยนะครับ ทีนี้ครับ การที่เราจะเข้าใจในการปลุกพลังพนักงานของเราครับ เราต้องเข้าใจว่ามนุษย์หนึ่งคนเนี่ย มนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ จะต้องมีความสามารถอยู่ 4 ด้านด้วยกันนะฮะ ด้านที่1นะครับ อยู่ข้างบนสุดสีเหลืองฮะ body ครับ body นะฮะ ทุกท่านอยากจะมีพนักงานที่แบบเจ็บป่วยออดออดแอดแอด3 วันดี 4 วันลาไหมฮะ ไม่ เวลาเรารับสมัครพนักงาน พนักงานก็ต้องแข็งแรง นั่นคือ body ภาษาอังกฤษเรียกว่า physical quotient PQ นะฮะ แต่อันนี้คือเรามองในตัวพนักงาน แล้วในแง่ขององค์กรทำอย่างไรครับ องค์กรของเราจะต้องมีบรรยากาศ มีบรรยากาศ มีสภาพแวดล้อม เชิงกายภาพครับ physical quotient นะฮะ คือดึงดูดให้พนักงานอยากที่จะเข้ามาทำงาน นั่นคือหน้าที่ของผู้นำองค์กร ต้องกลับไปประเมินดูครับ บรรยากาศในการทำงานของเรา ออฟฟิศของเรา นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง layout การวางตำแหน่งโต๊ะต่างๆ เป็นอย่างไร นั่นเรากำลังพูดถึงเรื่องของ body physical นะครับ ทีนี้ครับเราได้พนักงานมาแล้วครับ เขามีร่างกายที่แข็งแรง ดูแล้วหน้าตาสะสวย หน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาเข้ามาในองค์กรครับ มาแต่ตัว แต่เขาไม่มีใจให้กับงาน เขาไม่รักในสิ่งที่เขาทำ เขาลืมเอาหัวใจของเขามาด้วย เขาจะทำงานได้ไหมครับ เขาไม่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ใจเขาไม่มาครับ ก็คือ heart มาแต่ body แต่ heart ไม่มา ไม่มีความรัก ไม่มีความสนุกนะครับ ในการทำงาน เขาก็ทำงานไม่ได้ แล้วท้ายที่สุด เขาก็ต้องวิ่งไปหาที่อื่น ที่เขารู้สึกว่าเขา enjoy ในการทำงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเฟ้นหาก็คือว่าเฟ้นหาคนที่มีสายพันธุ์เดียวกันนะ species เดียวกันฮะนะครับ องค์กรเป็นแบบนี้ดึงเอาคนที่มีจิตใจแบบนี้นะครับ อยากทำงานชนิดนี้เข้ามาทำงาน เราเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดครับ มันไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าเด็กบางคนเก่งครับเก่งก็จริงแต่ว่าการทำงานขององค์กรเรามันไม่ตรงกับใจของเขา แล้วที่สำคัญครับเด็กสมัยใหม่ โจทย์ของเขาก็คือเขาหาหัวใจของเขาไม่เจอ คือเขาไม่รู้ว่าเขาชอบทำอะไร เด็กจบมาก็ไม่รู้ว่า นั่นคือสิ่งที่เขาอยากทำหรือเปล่าใช่ไหมครับเขาก็เข้ามาทดลองกับแต่ละองค์กรแต่ละองค์กรนะฮะไม่ชอบปั๊บนะฮะ โดนคอมเมนต์หน่อยปั๊บเขาก็กระโดดออกไปกระโดดออกไปทุกท่านอาจจะเคยเจอนะครับก็เป็นปัญหาขององค์กรด้วยนะครับเราก็ต้องมีการทดสอบว่างานที่เรากำลังจะเสนอให้เขาเนี่ยมันตรงกับใจที่เขาอยากทำหรือเปล่า นะครับนั่นคือการหาหัวใจของเขาให้เจอข้อที่2ครับเราเรียกว่า EQ Emotional Quotient นะครับคือการรู้จักตัวเองยอมรับตัวเองนะครับรักตัวเองแล้วก็เมื่อรู้จักตัวเองแล้วนะทีมงานของเราก็จะรู้จักคนอื่นยอมรับคนอื่นเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในองค์กรนะครับข้อที่2นะครับข้อที่3ต่อไปครับ นะฮะวงกลมสีฟ้าครับ เราบอกว่ากายมาแล้วร่างกายสุขภาพแข็งแรงเลยนะดึงเข้ามา recruit เข้ามาใจก็มีละนะในการทำงานอยากทำงานชนิดนี้มากเลยมาสัมภาษณ์กับเราครับแต่ปรากฏว่าไม่มีสติปัญญา IQ ไม่มา นั่งประชุมไม่รู้เรื่องทำงานไม่ได้เป็นยังไงฮะ ไม่มี IQ ประชุมอะไรไม่รู้เลยทำงานออกมาก็ไม่ได้นะครับ ก็ทำงานไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นตัว IQ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วสำคัญที่สุดเนี่ยคือวงกลมสีเขียวด้านขวามือครับ ก็คือ spiritual quotient นะฮะหมายถึงว่ามโนธรรมของเขาใจของเขาเนี่ย อุดมการณ์ของเขาเนี่ย งานตรงนี้มันตรงกับอุดมการณ์ของเขาหรือไม่ ถ้าเราสามารถเปิดศักยภาพของทีมงานเราได้ให้ตรงนะครับ4ส่วนนี้ครับทุกท่านกำลังได้ ทรัพยากรที่มีค่าที่สุดเข้ามาสู่องค์กรของเรา นี่แหละครับ body heart mind spirit PQ PQ EQ IQ แล้วก็ SQ นะฮะเรากำลังได้มนุษย์ที่สมบูรณ์มนุษย์ที่มีคุณค่าถือว่าเป็นทุนมนุษย์เป็น human capital ที่องค์กรจะต้อง recruit เข้ามาดึงเข้ามาก่อนเข้ามาแล้วครับ พัฒนาเขาต่อนะแล้วก็รักษาเขาไว้และให้เขาได้มีโอกาสเติบโตขึ้นมาในองค์กรของเราครับเพราะฉะนั้นครับสรุปแล้วนะครับมนุษย์เราเกิดมาเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะมีชีวิตครับ live to live นะฮะ love ก็คือมีความรัก รักในงานที่ได้ทำนะครับ learn ครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเราได้พนักงานที่เป็นระดับท็อปเข้ามาเนี่ยสิ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้นเขามากที่สุดเป็นสิ่งที่ท้าทายพนักงานที่เป็นระดับครีม ก็คือ intellectual curiosity ครับ ความท้าทายทางด้านสติปัญญา ถ้าเรามีโจทย์มีอะไรที่มันท้าทายสติปัญญาเขา คนกลุ่มนี้เขาจะอยู่ต่อ แต่ถ้าเกิดเขาต้องทำอะไรซ้ำๆซากๆเมื่อไหร่ปั๊บ เขาจะไปหาองค์กรอื่น ที่เขามีความรู้สึกว่าเปิดโอกาสให้เขาได้ลับคมสมองของเขา intellectual curiosity ครับ เพราะฉะนั้น to live to love to learn นะครับ แล้วท้ายที่สุดครับ สักระยะหนึ่งครับ เราจะได้บ่มเพาะ ทุนมนุษย์นะฮะที่มีโอกาส leave a legacy แปลว่าอะไรครับ ได้สร้างบางสิ่งบางอย่างไว้ให้เป็นมรดกสำหรับองค์กร แล้วก็สำหรับตัวเขาต่อไปนะครับ